สวัสดีครับ
ทุกคน
วันทุกคนเราจะมาเล่นแบบ ซ่อมรถกันนะคะ
ชื่อว่าแบบชื่อว่า เนาะ โอเค
โอเค
เอาทำไมมันหนึ่งคนนี้อ๋อสองแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะขึ้น ชื่อแมปไว้ให้นะครับ
ครับ
เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ซ่อมรถห้ามให้รถพังนะ เสียงใครวะ โอเคค่ะทุกคนเราจะลงใน YouTube นะ
ขนมปังกับเม็ด
อันนี้เราจะไม่ตัดต่อคลิปเลย
ใช่
เราจะลงแบบเรียวๆเลย ส่วนชื่อแมปเดี๋ยวเราจะพิมพ์ในอะไรแคปชั่นให้นะ
เพราะว่าผมเป็น
ไป
เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ด้วย จัง และ ต้องรอพี่เขาก่อนนะครับ พี่ครับกลับมาแล้วครับ
พี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยไอเพลูก เอา
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน
ประตูหลุด นี่ค่ะ
บ้าน ปิดประตู
ไอ้นี่นะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีติดไหม น้ำใครอะ น้ำแก้วที่ไหลเปลี่ยนขอเก็บ ก็ของไปหมดเลย ไอเพนพี่ตกรถไอเพน ไอเพนหยุด
แป๊บนึงนะครับ มันอยู่แล้วมันเลี้ยวไปไหนก็ไม่รู้อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ
รถลิฟต์
นี่ค่ะไอเพนหารูตกรถ ไปอยู่ตรงนั้น คือเหมือนใช้แบบนี้จริงๆเนี่ยกัดเลยนี่ก็ถีบออกไปเลย อ๋อ เอา
กินน้ำให้หมดนะคะแม่เพลง
เอา
หืม
กินน้ำให้หมด
รถไอเพนรถไอเพนรถ
ตอนไหนก็
ไหน
เพนรถ
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมา หนัก
นั่งดิ
เมื่อกี้มันไหลเมื่อกี้มันไหล ผิดทาง
ไม่เกิดข้อผิดพลาด
ไปต่อเลย มันใกล้มืดแล้วนะ ผิดทางผิดทางผิดทาง รถ
ทำไมรถมันช้าจังอ่ะ
ไม่รู้เลย ไปแล้วทุกคน เราต้องขับไปเรื่อยว้า
ว้าย
ดูเลย ไม่นะ เดี๋ยว
พี่ไหม
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถ
อุ้ย นั่งในรถก่อนเถอะพี่ไหม
นะ เอา มันนั่งในรถก่อนใช่ไหม
ใช่ พี่ไหมเพิ่นว่านั่งในรถดีกว่า
ตัว ออกทุกคน มาค่ะ เราต้องต่อ ใหม่พี่รถเรายังใช้ได้อยู่ ได้เอาฟองน้ำมาไหม เอา เอามายางรถอะ
ก็เด็ก
ไม่เจอแล้ว ยางรถอีกอันมีไปเอามาหน่อยลูก เราต้องรอให้เช้าก่อนใช่ไหมเนี่ยซ่อมรถยันเช้าบอก
จริง
โอเค หนาสาหัสมากครับเพชรมาเอา รอรถเอารอรถไปเดี๋ยวพี่เอาอันนี้มา ไป
ต้องซ่อมรถก่อนนะครับ
มาเช้าแล้วเช้าแล้ว เราขอซ่อมรถสักครู่นะ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ซ่อมรถเสร็จเลยนะครับ ตอน ไปนะ
ทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็ซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับ
เอ้าอย่าพูด แล้วที่ปิดข้างหน้าหาย
อ้าว
ไม่เป็นไรนะทุกคนมันหายไปแล้วอ่ะ เราก็ยังไม่ได้เติมน้ำมัน นะเราขอเติมน้ำมันก่อน ก็น้ำมันเหลือน้อยนิดมากตอนนี้ โอเค
แค่นั้นแหละ
1.7 บ๊ายบายค่ะเอาถังไปด้วยไหม
ไม่ต้องรีบเข้ามาเร็วๆ
มันนี้
โอเค เข้ามาเร็ว
เปิดตู้ก่อน นะครับ
ดูหนังผีชัดๆเลยอะ
ใช่น่ากลัวเวอร์
ลืมสตาร์ทเครื่อง พี่หมายเปิดไฟ
เปิด
มันเปิดในรถด้วย
ใช่ก็ดี
ทำไมอ่ะ
มาทุกคนเราจะขับไปจนกว่าจะเช้านะเราก็จะหาที่แวะ ไม่ไหว รถเราแสนสาหัสมาก
ใช่แสนสาหัสมากเลยเนี่ยเช้าแล้ว
เอ้ เช้าแล้วโอ้โห
พายุ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ เราอย่าเพิ่งลงเลยดีกว่านะ
ว้าว
เราจะรอดไหมเนี่ยทุกคน
ทำไมอ่ะ
เปล่านะ
ว้าย
เกือบแล้ว
รถมันซิ่งเกินนะครับ
ชนหินจบเลยนะเครื่องยนต์กระเด็นหมด
ได้เหรอ
ใช่
พี่ไหม
ฮะ
น้ำมัน มันหมดน้ำมันมันหมด ต้องปิดไฟหน่อย
โคตรมืดอ่ะ
น้ำมันมันหมดหรือเปล่า
งั้นเราก็ต้องอยู่กับพี่ก่อนแล้วพอตอนเช้าเราก็ต้องเดินไปหา กลยุทธ์ที่ดี
อ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
อันนี้เราถ่ายใน iPad นะคะทุกคนไม่ใช่ในคอมนะ เราต้องเล่นแบบประหยัดน้ำมันยังไม่หมดขับต่อไปเลยเพน ก็คือพายุ มาทำไมตอนนี้
มันบังคับไม่ได้แล้ว เปิดไฟรถได้ไหมเนี่ย
ดีกว่าเนาะ
อ้าว
มันไม่ สตาร์ทใหม่ สตาร์ทใหม่
มันเหมือนไปอยู่เลย น้ำมันมันหมด
โอเคเช้าแล้วทุกคนน้ำมัน
พี่ไหมพี่ไหม
พายุ
พี่เป็นมีไอเพนมีวิธีเปิดไฟรถก่อน เปิดไฟรถ
โอเค
มา ครับ กินแล้ว กินแล้ว
พี่หมอ พี่หมอกับพี่ไหม
เอาไปแบบนี้แหละ
กดวิ่งเลย หาเราจะมาหาบ้านก่อนนะคะ ยังไง
มันไง
ต้องไปเอาน้ำมันนะน่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า
ไม่ใช่โบสถ์นะ
ไม่แน่ใจ
อยากให้มันมีไฟฉายติดกับตัว
ใช่
แต่นี่ก็ดีแล้วดู
สว่างมากดูของพี่
ปัดทางงัดทางงัดทางงัด
กดวิ่งเลย เมื่อไหร่มันจะเช้าแบบเช้า ตอนนี้เราเดินมาไกลมากเลย ใกล้ถึงแล้วทุกคน
ต้องบายบาย
อยากให้เขามีแบบ stamina ไม่จำกัด
ไม่จำกัดก็ไม่ได้
ใช่ไอเพนเราต้องหาระเบิดนะ
พี่ไหม
ไป กดดิกดค้าง ไอเพนแกถือผิดด้าน แกตอนนี้แก ไป โอ้โห โคตรสว่าง ดูของพี่ดิ เพ
มันชอบเลี้ยวอ่ะ
น ดูของพี่ ตาม
เลี้ยว
บ้านนี้แหละทุกคน เราต้องระวังไอ้ตัวนั้นให้ดีนะเราให้ stamina เราเต็ม
เฮ้ยทำไมเหมือนข้างในไม่มีคนเลย
อยู่ข้างหลัง ใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีคน
มี
ข้างตรงเนี้ย ระเบิดไหมฉันเอาระเบิดอันนี้มันเครื่องยนต์ไอเพน ไฟเอาไฟมา
ระเบิด
ไประเบิดมันก่อนเราจะได้อยู่อย่างปลอดภัย กดค้างเราก็ปล่อยเลยนะเอาไปปล่อยใกล้ๆมัน นี่ นี่นะคะโอ้
อุ้ย
ไฟ โอ้ยเช้าพอดี โอ้ชื่ออะไร เล่น น้ำมัน
รอก่อนนะครับ ข้างในมีตัวอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าเจอขวานก็
อันนี้มีน้ำมัน2 ลิตรกับ น้ำ 0.4 ใส่ ได้
พี่ใหม่หาของกิน
ขอโทษนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง
ครับ
ของจะเยอะมากทุกคนดูดิ ก็คือเราจะเอาไปทำไอเพนงั้นเดี๋ยวพี่เอาน้ำมันไปเติมให้ก่อนโอเคไหม
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่ขับมาหา โอเคไหม อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
คือมันดูน้ำกับน้ำมันยังไงอะพี่ไม่รู้
ก็เดี๋ยวเพนดูเอง อันนี้มีแค่2 ลิตรเอานู่นขอดูนู่นก่อน
ได้ปล่อย
พี่ใหม่ต้องเดินวนกลับนี่นะอันนี้2 ลิตรเหมือนกัน
โอเคเอานี้แหละ
พี่ใหม่เราต้องเดินไป2 คนเลยนะ
ใช่เดินไปสองคนแล้วเราค่อยมาเนาะ แล้วก็ วักด้วย
โอ้ยรถอยู่นู่นอ่ะ
โคตรไกลเลยครับทุกคน เดี๋ยว
พี่ไหมไม่ต้องแล้วเดินไปดีกว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดินไปเอง เร็วเร็วเร็วเราต้องเร่งด่วน
ขับมา2 ลิตรแล้วก็นี่นะพี่ไหม ขับมา2 ลิตรแล้วก็มาเติมใหม่อีกทีตรงนี้
ได้ครับ
ไม่ต้องเปิดอะไรเลย
ทุกคนเราขอโทษด้วยนะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง
พูดหลายรอบจัง ไอเพนมีเครื่องอุปกรณ์และ
ตอนนี้ของครบมากไปดูห้องนู้นดิไอเพน
ไหนอะ
ห้องข้างๆห้องนั้นอะเออ ไม่
ไม่เพนจะไปซ้ำศพ
มีอีกปะมีอีกปะ ตอกเหรอ
ตอกสดๆครับ แป๊บหนึ่ง
ตอก
ตีเล่นไปก่อน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อุ้ย
มันจะมืดมันจะมืดแล้วไอเพน
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว
พี่กำลังไป
อ้าวไม่เห็นรถนี่เหรอ
เติมอยู่เติมอยู่ ได้2 ลิตรนะ โอเคป่ะ2 ลิตรพอไหม
โอเค
แล้วก็ไปเติมตรงนี้อีกทีนะ
มันบาดเจ็บสาหัสมากเลยนะเพราะเพน
มา
เอา อุ้ย ไม่ไหว พี่ไหมดูนี่
เอ๊ะ
พี่ไหม
เดี๋ยว ทุเรศไอเพนมาก ไอเพนทำไมมันไอเนี้ยสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
น้ำก็ยังไม่หมด ไฟก็ยังไม่หมด อุ้ยเสียงดังถึงที่เลยอ่ะ นะ ไอเพนโทษทีพี่ใส่ผิดอันอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
พี่ใส่โอไปน้ำมันอ่ะ มันต้องใส่แก๊ส น่ะน้ำมันต้องใส่ตรงเนี้ยต้องใส่ตรงเนี้ย นะ ทุกคน เราหมดหวังแล้วล่ะ
หวังและ
เกณฑ์ เดี๋ยวพี่จะเดินไปหานะ เราไม่รอดแล้วล่ะเราควรอยู่ในบ้านนี้นะ ใช่ปะ เกมเสียงดังลูก
ว้ายตกใจตกใจพี่โต ครับ แล้วใครจะไปส่งอ่ะ อ้าว ไป หนูไปก็ได้พ่อ ทิ้งหนูอ่ะ
ฟ้าผ่า
ขออัดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย
เจอ